ค่ะหลังจากที่เราเล่นเสือยิงกวางแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นโพงพางนะคะ โพงพางก็คือแล้วแต่ว่าเราจะเล่นกี่คนก็ได้นะคะ วิธีการเล่นก็คือให้เราจำกัดบริเวณที่จะเล่นนะคะ ว่าจะให้อยู่ในบริเวณใดนะคะ แล้วก็จะมีการโอแปลกประหลาดนะคะ ก็คือเหมือนโอน้อยออกค่ะ แต่ว่าใครที่ทำมือไม่เหมือนเพื่อนนะคะคนนึงจะได้เป็นก่อนเพื่อน แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะมีเป็นผ้าปิดตานะคะหนึ่งผืนแบบนี้นะคะ จะใช้ปิดตาคนที่เป็นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโอแปลกประหลาดเป็นกันนะคะ มาเริ่มเลย
เดินนะจนมือหักแล้ว
มาใกล้ๆ ครั้งนี้ครูฝ้ายจะไม่เล่นด้วยนะคะ จะเป็นกรรมการคอยดูว่าใครขยับหรือว่าใครแอบแบบลืมตาอะไรนะเป็นวงกลมค่ะ น้องไทยอย่ามาอีกค่ะ
เออ
อย่ามา
ไม่ได้เขาไม่เล่นหรอก เอออู้
น้องไทยอย่ามาตรงนี้ลูก
ได้
ดามาตรงนี้ก็ได้มาลงมาเล่นหนูเล่นไหมคะ เอออย่ามาตรงนี้นี่มาใกล้ๆครูฝ้ายลงมา โอเค
เห็ดแบบนี้
ถ้าพร้อมแล้วเอาเลยลูก เอามือไปใกล้ๆกันมาใกล้ๆกันนิดนึงมันจะได้เห็น เออโอแปลกประหลาดเป็น นั่นไง
เอาเห็นเอาเห็นตัวนี้หน่อย
หมุนสามรอบนะคะ หมุนสามรอบค่ะ
ตากแดดแล้ว
หนึ่ง สอง สาม โอเค ผู้เล่นแต่ละคน พร้อมนะคะ
ห้าม
ถามห้ามออกจากเขตนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นี่สี่เหลี่ยมตรงนี้แค่ช่องนี้นะคะ โอเค
เฮ้ยมันขี้เกียจใช้เขาคนไรเขาต้องยืมก่อนเขียน
โอเคถามพร้อมกันลูกเอาดีๆเอาดีๆถาม
ผมผ่านเอ๋ยมาจากไหน
มาจากป่า
มาทำไม
มากินคน
คนเป็นหรือคนตาย
คนตาย stop หยุด ไป
วิ่งทำตัวสีได้ โอเค เก่งมากเมื่อกี้น้องเนต่อไปน้องปายนะคะ ให้อยู่ในวงสี่เหลี่ยมนี้เท่านั้นนะคะห้ามออกไปจากนี่โอเคผู้เล่นพร้อมยังคะ
พงเอ๋ยโพงพางโพงพางมาจากไหน
มาจากป่า
มาทำไม
มากินคน
คนเป็นหรือคนตาย
ตายก็หยุด
นุ่น เขาจำได้ว่านั่งตรงกลางบ่
นี่คน โอเค
ฮะ
อ่ะผู้เล่น
ว่างสีนั่งตรงกลาง
เดี๋ยวมานั่ง
จำไว้
อ่ะเดี๋ยวลืมหมุนต้องหมุน3 รอบอ่ะ
ว่าแพ้ไปเมีย
1
ถ้าอยาก
2
มุนเราใหญ่อยู่ทางเก่า
จึ๊บ
เป็น นี่
ถ้าทายผิวนี้ก็คืออะไรนะคะ
อีกหน้าเป็นอีก
แล้วต้องเล่นยังไง
เอาแบบนี้นะได้
อ๋อ ค่ะเนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะ คนที่เป็นโพงพางเนี่ย
บอกนี้
ทายผิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการเหมือนกับเป็นการตัดสินขึ้นมาเราเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย เรียกว่า
ไข่เน่า
ไข่เน่านะคะ ตัดสินยังไงคะมีวิธีการเล่นไงไข่เน่า
มีอันนี้
มีแบบนี้
แบบนี้แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ต้องตัดนี้
อ่ะฮะแล้วอีกแบบ
แบบนี้เอามือใส่แล้วก็
นี้
กล้วย
กล้วยแล้วก็ปอกกล้วยแล้วก็เอามือเอาออก
อ๋อ
ผ่านไม่ลูกแล้ว เออบ่ได้เป็นเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
บ่เบี้ยวเอ้ย
บักไข่
เบี้ยวบ่ โฟเบี้ยวบ่
เบี้ยวไปพ่น
มาเฮามาหากันโฟเฮา
ไม่เบี้ยว
บ่เบี้ยวอีดาอีดา เปิดแล้ว
ไม่เบี้ยว อ่ะทีนี้อ๋อ
บ่เบี้ยวบ่เบี้ยวบ่เบี้ยว
เด็กเขาจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้คนที่เป็นโพงพางน่ะแบบเหมือนกับเอามือแบบตัดลงมาแบบนี้อ่ะนี่ลองสาธิตแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าใครที่มือแบบไม่ออกก็แสดงว่าผ่าน แต่ถ้าใครที่แบบมือเบี้ยวหรือออกจากกันอย่างนี้คือต้องไปเหมือนกับโอแปลกประหลาดเป็นใช่ไหมคะโอ
แปลกประหลาด
ไหนเมื่อกี้มือใครเบี้ยวบ้าง สี่คนอ่ะโอเลยลูก
แปลกประหลาดเป็น
แสดงว่านี่นะน้องเนได้เป็น ถ้าแน่นหรือรวมไปบอก
พันเอ๋ยมาจากไหน
มาจากบาร์
มาทำไม
ไม่กินคน
เขาเป็นหรือเขาตาย
คนตายสตอรี่ ใช่
ค่ะสำหรับการเล่นโพงพางนี้นะคะ ก็จะไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะนะคะ แต่จะเป็นการเล่นเพื่อความสนุกสนาน และสิ่งที่ได้จากการเล่นนี้นะคะ ก็คือเป็นการทายลักษณะของเพื่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะโดนปิดตามองไม่เห็นว่าเพื่อนคนนี้คือใครคือใครแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถบอกชื่อได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเล่นเนี่ยก็ได้ฝึกความสามัคคีให้กับเด็กๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นไงคะวันนี้สนุกไหม สนุกอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรต่อกันดี
ส้มหวาน
ส้มหวานนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ติดตามคลิปหน้าค่ะ